สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 20 maijoy podcast EP ที่ 1 ค่ะ สำหรับใครๆนะคะ ที่กำลังรู้สึกว่าหลงทางสับสน หรือแม้กระทั่งรู้สึกว่าตัวเองนะคะ ชีวิตยังไม่เข้าร่องเข้ารอย ที่นี่นะคะ เราเปิดให้ทุกคนได้มาร่วมแชร์ประสบการณ์ แล้วก็ข้อคิดดีๆนะคะ ที่อาจจะทำให้คุณได้เห็นทางออก หรืออย่างน้อยๆนะคะ ก็อาจจะทำให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้เจอเรื่องนี้คนเดียวค่ะ และในวันนี้นะคะ เราก็มีแขกรับเชิญที่จะมาร่วมพูดคุยกันใน topic วันนี้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่บอยช่วยแนะนำตัวกับกล้องหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่อบอยนะครับ ก็มาจากคณะทัศนมาตรนะครับ ปัจจุบันฝึกงานอยู่นะครับ
พี่บอยคิดว่าภาวะ burnout นิยามของคำของมันอะพี่บอยคิดว่ามันคืออะไรมันเป็นยังไงสำหรับพี่บอยเอง
ถ้าสำหรับพี่ พี่คิดว่าภาวะ burnout มันคือภาวะที่ เราทำเรื่องเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาจนไม่อยากทำอีกแล้ว หรือการกลัวอะไรสักอย่าง หรือกลัวความผิดพลาดอะไรต่างๆของตัวเองจนไม่อยากทำก็สามารถเรียกว่าเป็นภาวะ burnout ได้เหมือนกันนะ
แล้วพี่บอยเคยมีประสบการณ์ภาวะ burnout กับตัวเองบ้างไหมคะ
อืก็ มีมั้งช่วงที่จะเริ่มเรียนใหม่ๆพอดีช่วงนั้นพี่เพิ่งกลับมาจากฝรั่งเศส ก่อนที่จะกลับมารู้สึกว่าตอนนั้นเป็นช่วงพีคของตัวเองก็คือเริ่มจะพูดภาษาฝรั่งเศสได้ค่อนข้างดีมากแล้วแหละเพราะว่าเราสามารถสื่อสารกับอาจารย์ได้ไปซื้อของต่างๆได้ ตอนนั้นน่ะรู้สึกมั่นใจมากคิดว่าตัวเองจะทำหรือว่า พร้อมที่จะเรียนต่อแล้วแต่บังเอิญว่าตัววีซ่ามันจะหมดพอไปที่ตมของฝรั่งเศส
อืม
กลายเป็นว่า เขาบอกว่าวีซ่าเรามัน ทำต่อไม่ได้ก็คือมันต้องกลับที่เงื่อนไขก็คือต้องกลับประเทศเท่านั้นหรือออกจากประเทศฝรั่งเศส ค่อยมาทำวีซ่าใหม่ถึงจะทำได้
อืม
พอมันเป็นแบบนั้นก็รู้สึกว่าเออเรา fail เรารู้สึกว่าเฮ้ยที่เราทำมามันพังหมดเลยเราไม่ได้อยากที่จะกลับเราอยากที่จะต่อเนื่องการเรียนเราต่อ ถ้ากลับเท่ากับว่าเราต้องไปเริ่มต้นใหม่หรือว่าต้องหาทางออกอื่นหรือทำยังไงก็ได้ให้กลับมาซึ่งมันเสียเวลา
อืม
รู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยจะ โอเคสักเท่าไหร่ตอนนั้น ก็แต่ก็พยายามหาทางออกนะแต่มันหาไม่ได้ก็คือมันตันมากพยายามจะหาเงื่อนไขต่างๆที่ทำให้อยู่ต่อซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลย
อืมตอนนั้นเครียดมากไหมคะแบบ
อืม
มันคงจะรู้สึกว่าทุกอย่างมันดูรัดตัวเราไปหมดเลยอะ
ใช่รู้สึกเครียดแล้วก็รัดตัวคุยกับที่บ้านด้วยนะ
อืม
ปรึกษากันว่าจะทำยังไงต่อที่บ้านก็สนับสนุนเต็มที่แต่ในเมื่อมันทำไม่ได้มันก็ต้องกลับ ทั้งที่บ้านทั้งพี่สาวหรือแม่หรือพ่อก็พยายามแนะนำว่าเออลองหาทางอื่นไหมลองเรียนที่ประเทศอื่นไหมลองเรียนแบบเออที่กลับมาเรียนที่ไทยเหมือนเดิมไหมแต่ เราทำมาถึงขนาดเนี้ยแล้วเราก็ไม่อยากที่จะกลับไปแบบเริ่มต้นใหม่อะเนาะ
อืม
พอทำแบบนั้นก็ เออมันก็รู้สึกเครียดนะคือมัน เหมือนทุกอย่างที่ทำมามันพังหมดเลยพอเป็นแบบนั้นก็รู้สึกแบบ
อืม
ถ้าจะกลับไปเรียนใหม่ สู้ไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหมอะไรแบบเนี้ย
อืม
ให้มันจบๆไปไม่ต้องเรียนเถอะ
ตอนนั้นสภาพแบบจิตใจแบบพี่บอยเป็นยังไงบ้างอะ
เออ ตอนนั้นมันก็ ไม่ค่อยอยากจะตื่นนะ แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะนอนด้วยตอนกลางคืนก็นอนไม่ค่อยหลับอยากนอนก็นอนไม่ได้พอนอนได้ตื่นเช้ามาก็ไม่ได้อยากจะตื่นเพราะรู้สึกว่า ไม่อยากไม่อยากยอมไม่อยากเห็นความจริงไม่อยากแบบตื่นมารับรู้เรื่องต่างๆแล้วอ่ะ
อืแล้วตอนนั้นตอนที่พี่บอยรู้แล้วว่าตัวเองอะจะไม่ได้กลับไปทำแบบเดิมแล้วพี่บอยมีวิธีการรับมือกับอารมณ์ตัวเองตอนนั้นยังไงบ้างคะ
มันรับมือไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าเอาจริงๆขอตัดไปตอนจบเลยนะคือว่าทำไมถึงทำได้ก็คือใช้เวลา
อืม อือฮึ
คือทุกอย่างเริ่มต้นจากการใช้เวลา เพราะว่าตอนนั้นก็ทำอะไรไม่ได้แบบทำให้ตัวเองแบบจัดการกับความคิดของตัวเองไม่ค่อยได้หรอก
อืม อืม
เพราะมันรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ เออมันยังเสียใจอยู่อะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือแบบเราไม่ได้กลับไปจุดนั้นแล้ว
คือถ้าสมมุติว่าเรารู้สึกว่าเราเครียดกับตรงนั้นเรา หาทางออกไม่ได้สักทีเราก็คงต้องอยู่กับมันไปก่อนแล้วก็ใช้เวลาเพื่อพามันไปอีกทีนึง
อืมใช่ก็อ่ะขอนอกเรื่องนิดนึงแล้วกันเหมือนแบบเรามีของชิ้นหนึ่งที่เราชอบหรือที่เรารักเช่นแบบ อ่ะอย่างพี่ถ้าเป็นแบบของรักของพี่นะถ้าสมมุติแบบอ่ะก็เป็นแบบ พวกวิดีโอเกมอะไรเงี้ยพวกเกมคอนโซลถ้าสมมติว่ามันหายไปแล้วก็รู้สึกว่าเราเสียใจเราเสียดายมันแล้วเราทำอะไรไม่ได้ช่วงแรกเราก็ต้องทำใจไปก่อน
อืม อืม
เออทำใจได้ไหมไม่รู้แต่ก็ต้องทำใจอ่ะเออ
อืมก็มันหายไปแล้วเลยเนาะ
เออก็มันหายไปแล้วก็ต้องใช้เวลาถึงจะเริ่มรู้สึกลืมหรือว่าดีขึ้นอ่ะหรือแบบเลี้ยงสัตว์ก็ได้ไปอ่ะ
อืม อื
แบบ
ม
หมาตายอะไรเงี้ยแมวตายอะไรเงี้ยพอ้เสียปุ๊บเราก็ต้องใช้เวลาหน่อยจัดการยังไงคือไม่ได้จัดการอะไรทำไม่ได้แต่ใช้วิธีในโดยการแบบหาเรื่องหาอย่างอื่นทำ
โอ อืม อืม
หาอะไรทำก็ได้อ่านหนังสือหรือไม่ก็แบบ หาเรื่องเรียนนี่แหละก็จะหาเรื่องแบบที่เรียนว่าจะเรียนอะไรต่อคิดอยู่ว่าจะเรียนอะไรทั้งที่ใจก็ไม่ได้อยากจะเรียนแล้วแหละ
อืม อ
อืม
ื ม
ก็ใช้วิธีด้วยกันแบบว่าหาอะไรทำไปเฉยๆ หาอะไรทำไปงั้นๆแหละ อืม
แล้วช่วงที่พี่บอยได้อยู่กับตัวเองเนี่ยพี่บอยใช้เวลานานขนาดไหน เป็นหลักเดือนหรือหลักปี
ก็ หลักเดือนนะประมาณ4-5 เดือนได้
อืม
ไม่รู้เยอะไปหรือเปล่านะแต่
อืมมันเป็นช่วงไหนช่วงไหนของชีวิต
นี่คิดว่าน้อยนะ ก่อนที่จะเรียนสักปีหนึ่งอ่ะ
อ
อืมืเพราะว่าตอนนั้นอ่ะยังไม่รู้จักไอ้คณะ
ม
คณะเรานี่แหละคณะที่เรียนก็คือทัศนมาตรเนี่ยตอนนั้นยังไม่รู้แล้วยังไม่รู้จักอะไรแบบนั้นก็เลยแบบเออ
อืม อืม
ทำไปงั้นๆหาข้อมูลไปงั้นๆแล้วก็ทำไปเรื่อยๆตอนที่มาเจอคณะเนี่ยถึงจะแบบว่าเออเริ่มสนใจนิดหน่อยเริ่มมีแบบว่าเริ่มจะหลุดออกจากคำที่เรียกว่าไอ้ภาวะ
อืม
burnout ได้เพราะเราสนใจไอ้อืม
อื มแต่ว่าพี่บอยก็เก่งนะที่แบบว่าใช้เวลาอยู่ปรับตัวกับตัวเองกับภาวะนี้ได้แบบ ช่วงแป๊บๆเองบางคนแบบเขา จมลงไปแล้วเขาขึ้นมาไม่ได้เลยอะไรเงี้ยก็จะแบบกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งอาจจะเป็นภาวะซึมเศร้าหรือเป็นภาวะทางจิตไปได้เลยอะ
อันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญนะอันนี้ก็อยากบอกอยากแชร์ให้ทุกคนเหมือนกันคือ
อืม
บางทีถ้าเราจมกับอะไรไปนานๆอ่ะมันไม่ค่อยดีหรอกเพราะว่า
อื ม
การจมกับอะไรไปนานๆมัน ถ้าเราไม่มีทางออกเราก็จะจมไปอย่างนั้นแหละ
อืม
พี่ก็พูดได้ไม่เต็มปากหรอกว่าตัวเองมีทางออกแต่แค่คิดว่าเราจะอยู่แบบนั้นต่อไปไม่ได้
อืมเราก็ต้องพุชตัวเองขึ้นมาหน่อยเนาะ
เราต้องมีทางออก ใช่ใช่ต้องพยายามหาทางออกหน่อยเพราะถ้าไม่หาทางออก เราอย่าลืมนะว่าเรายังมีคนที่บ้านเราอยู่ที่แบบเขาคอย support เราอยู่แล้ว
อืม
เขา support เราอยู่แต่เราทำตัวแบบ เออ ไปวันๆแบบนั้นหรือแบบว่าเออจม
อืมเรายังจมอยู่กับมันอยู่อย่างนั้นน่ะ
อยู่กับมันแบบนั้นมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเขาก็ทุกข์เราก็ทุกข์พอมันเป็นแบบนั้นมันก็ไม่ได้ช่วยให้เกิดประโยชน์อะไรเลยเพราะงั้น
อืม
จุดที่ใช่จุดที่พี่แบบอยากจะกลับมาทำอะไรต่างๆให้มันดีขึ้นมันเป็นเพราะจุดนี้แหละเพราะเรานึกย้อนกลับไปในเรื่องของแบบครอบครัวเราที่บ้านเราเรารู้สึกว่าเออเราก็เสียใจแต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เสียใจนะ
อืม อืม
ถ้าเขาไม่เสียใจเขาก็คงไม่มาอยู่คุยกับเราปลอบเราอะไรแบบนี้หรอกจุดนั้นแหละที่ทำให้พี่รู้สึกว่าเออพี่ต้องไม่ได้ละต้องกลับมาแล้ว
อืม จากที่พี่บอยแบบผ่านช่วงนั้นมาได้แล้วพี่บอยรู้สึกว่าตัวเองในตอนนั้นกับตอนนี้มีความคิดอะไรบ้างที่แบบหรือทัศนคติที่มันเปลี่ยนไปบ้างไหมคะ
อืมมีนะ
อืม
ก็น่าจะเป็นเรื่องของการเตรียมตัวหรือการใช้ชีวิตต่างๆมันทำให้เรารู้ว่าการใช้ชีวิตต่างๆเนี่ย
อืม
เอออย่าพยายามอยู่กับที่อย่าพยายามอย่า
อืม มองแค่ด้านเดียวอะ
ใช่อย่าพยายามมองแค่ด้านเดียว
ก็เราก็อาจจะไม่รู้เนาะว่าไอ้เส้นทางที่เราเดินอยู่เนี่ยมันอาจจะมี อุบัติเหตุข้างหน้าก็ได้แล้วก็ไม่สามารถควบคุมอะไรได้
ใช่ เราไม่รู้อะไรเลย
ก็อย่างที่พี่บอยบอกเนาะว่า คนเราไม่จำเป็นที่ต้องมีทางเลือกเดียวนะคะเราควรที่จะมองหาลู่ทางอื่นในการให้ชีวิตเราไปต่อได้ด้วยนะคะก็
อืม
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่บอยมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยใน topic วันนี้กันสำหรับวันนี้นะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับพอดแคสต์อายุ20กับภาวะ Burnout ค่ะ